เขาชะอางครับถ้ำเขาชะอาง มาครั้งแรกเมื่อห้าสิบปีที่แล้ว ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ มาครั้งแรกประมาณปี สองศูนย์ สี่สิบกว่าปีแล้วครับสี่สิบแปดปี สี่สิบแปดปีครับ สมัยก่อน แถวนี้ยังเป็น มานี่ทางลูกรังนั่นแหละครับ กว่าจะมาถึงได้ใช้เวลานานมากนะครับ ตั้งแต่อำเภอบ่อทองมานี่ หลายชั่วโมงนะครับ ทางยากลำบาก เดี๋ยวนี้สะดวกสบายครับ อากาศเย็นสบายครับดู ธรรมชาติจัดสรรนะครับ ที่นี่มีค้างคาวเยอะนะครับ ตอนช่วง เย็นพบค่ำนะครับค้างคาว ค้างคาวหนูนะครับก็จะออกมาหากินเป็นฝูงคล้ายๆออกมาเยอะคล้ายๆไอ้เขาช่องพานราชบุรีครับ ลมเย็นดีสบายมากเลยครับวันนี้ ลมเย็นครับ พาลูกชายมาเที่ยวครับ พาลูกชายมาเที่ยวครับ เห็นอะไรลูก พาลูกชายมาเที่ยวถ้ำ ถ้ำเขาชะอางครับสวยงาม บรรยากาศดี เงียบสงบนะครับ ข้างใน ก็จัดว่าสะอาดอยู่นะครับภายในถ้ำ นักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะ รักษา นะครับไม่นำขยะมาทิ้งนะครับ แต่บริเวณลานจอดรถทางขึ้นก็ขยะเยอะหน่อยครับ ร้อยพ่อพันแม่ครับ สวยงามครับดู ช่อง รับลม สวยงาม ไม่ได้ยินเสียงค้างคาวก็เก๊กก็แก๊กเลยครับ ตอนเย็นจะบินออกมาเยอะมากครับ เป็นแสนๆตัว ลูกชายพาเดินนะลูกชายพาเดิน ช้าๆลูกช้าๆคงจะได้กินลิงครับที่นี่ลิงเยอะ ได้กินลิง อากาศเย็นดีครับ ไม่ร้อน ขึ้นมาระยะสั้นๆครับประมาณสัก ไม่ถึงร้อยเมตรครับก็มาถึงข้างบนสบายๆครับ จากที่จอดรถมานี่ก็ไม่ถึงร้อยเมตรครับ ที่นี่ เขาชะอาง อยู่ที่อำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีครับ สวยงาม ยุงใหญ่นะยุงตัวเยอะยุงเยอะ ยุงตัวใหญ่มากยุงป่า โอเคครับคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ